มาถึงอ๊อฟได้เรียนกับครูเป็ดดูลีลาท่าเต้นแล้วต้องยกนิ้วให้เลยครับแม่ที่รู้ๆเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องนี้เห็นภาพแล้วนึกไม่ออกเลยนะครับว่าอ๊อฟไม่เคยเต้นมาก่อน
Tap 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 and ball change kick and tie and yeah tap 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 and up.
She's more like a beauty queen at the movie scene. I said on my but
อิดซ้อมกับคุณครูมาดูเหมือนว่าอิดจะทำได้ดีนะครับคงเพราะว่ามีอารมณ์อยากเต้นเพลงของไมเคิลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงทำให้การเรียนเป็นไปด้วยความง่ายดายครับ
3 4มืออย่างเดียว วงกลม
ทีซ้อมกับคุณครูเอกความตั้งใจไม่ใช่ปัญหาแต่ต้องบอกว่าให้ทีมีสมาธิมากขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งยังเต้นแข็งไปหน่อยครับ
2 3ยืด5 6 7ชกชกอัพฮึดดึงดึงวางแปะเร็วแปะฮึบ
ฮึดฮึดฮึดฮู้
ใช่
บรรยากาศการซ้อมท่าเต้นของราชาเพลงพ็อปไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับคงต้องให้เวลาน้องๆสักหน่อยละครับแต่ว่าลีลาในวันนี้ทำให้พวกเรามั่นใจได้ว่าหากตั้งใจขนาดนี้คงทำได้แน่นอนครับ การอยู่ในบ้าน AF หลายคนเกิดมีการเจ็บป่วยกันบ้างแต่ก็ได้รับความดูแลจากคุณหมอเป็นอย่างดีครับช่วงนี้ได้เวลาแล้วที่จะพบกับคุณหมอประจำสัปดาห์จากโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับวันนี้มาฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ให้กับนักล่าฝันทุกคน
ถ้ากุญแจซอนอยู่ในบ้านนะคะ ยังไงรบกวนล้างมือบ่อยๆนะคะ แต่อะไรอย่างเงี้ยก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ หรือใช้แทนรับก็ได้
พักกันหน่อยเดี๋ยวกลับมาพบกับปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia Season 6 กันต่อครับ ตอนนี้มากันที่คลาส Acting ดีกว่า และก็เข้าคลาส Acting วันนี้เหล่า Acting Trainer นะครับ ก็นำเอาประวัติของ Michael Jackson มาให้นักล่าฝันได้เรียนรู้กัน โดยให้ข้อมูลกับทุกคนแล้วมาบอกเล่าผ่านการเล่นละคร ผ่านการทำรายการ และผ่านการรายงานข่าวครับ
วันนี้ครูเกตแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ แอบให้เขาเอาโจทย์มาให้ ก็คือว่าเดี๋ยวจะแบ่งเป็นกลุ่มตามชื่อ ตัวเองจะต้องทำให้ครูเกตรู้จักไมเคิลแจ็คสันมากที่สุดในคืนนี้นะคะ แต่ละกลุ่มครูเก๋ให้ข้อมูลไปเล็กๆน้อยๆ อาจจะทำเป็นรายการ อาจจะเป็นข่าว หรืออาจจะเป็นละคร แล้วก็ทำให้เรารู้จักไมเคิลให้มากที่สุด จากข้อมูลที่เราให้ตัวเองไป อย่างกลุ่มแม็กมีนุกนิก มีแม็กมีอิกเนี่ย เราได้ตอนช่วงไมเคิลแจ็คสันกับประเทศไทย
ครับ
ตรงนี้เป็นข้อมูลดิบที่ครูเก๋ให้อ่านเล็กๆ น้อยๆ แล้วลองเอามา present น่าจะลองทำเป็นรายการ ในช่วงที่ไมเคิลมาเมืองไทย เจอกับใครเราอาจจะเป็นทำเป็นนักข่าวไปสัมภาษณ์นี่อาจจะเป็นไมเคิล
เราจะเอาเป็นละครแล้วเอาเรื่องอะไรดี ที่พวกหนูทุกสามคนรู้จัก น้อย
ชายน้อยชายน้อย
แล้วนี่เป็นหม่อมแม่อะไรเงี้ยคือเปลี่ยน character ไปเลยแล้วก็แบบเหมือนมาเดินออกมาแล้วแบบ
ตอนแรกเดินอยากให้เขาดูก่อนว่าเรา character
ว่าเราเป็นใคร
เราแบบเดินเดินเดินแบบเดินแบบเนียนๆเนี่ยสักพักหนึ่งฉันชายน้อย
สมมติมายืนพร้อมกัน
เกี่ยวกับไมเคิลยังไง
เราต้องเลือก scene ในฉากบ้านทรายทองมาก่อนเราควรจะเลือก scene ไหนที่แบบเป็นฉากจำถ้าเป็นครูครูจะรู้สึกว่าฉากที่ทุกคนเดินที่พจมานเดินเข้ามาบ้านแล้วตัวละครทุกตัวมันจะเดินออกมาต้อนรับเขาด้วยกันนะซึ่งเราก็เข้ามาแล้วเราจะแบบนี่ใช่ไหมคะ บ้านทรายไมเคิลแจ็คสันอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณแม็กซ์นะคะ
เอางี้ต้องเอาเลยแบบสวัสดีค่ะพบกับเราสองคน
ไม่วันนี้ก็แบบสวัสดีค่ะวันนี้ก็เกินไปเลย
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนอีกต้องเรียกชื่อสวัสดีค่ะพวกเราสองคน
VJ อีก
รายการอะไรก็สองสาวเมากระจายอะไรก็ว่าไปก็ได้ถือว่ามันมีได้ต้องมีท่าอะไรแบบเนี้ยแต่เราต้องเป็นรายการอื่นนะ
สองสาวเมาส์กระจาย
อ๋อเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญก็พอแล้วเนาะ
ใช่ไม่ต้องเล่นหมด
ก็มีเรื่อง
สื่อสาร
เรื่องด่างขาวเนี่ยแล้วก็เรื่อง โอ้โห เร็วมาก
นี่ของใครอ่ะ
ไปเอาแว่นหมดเนี่ยป่ะ
เออมันจะบอกเจ้มีแว่นไหม
อันนี้ยังไม่ซ้อมแต่ prop เยอะมาก
แล้วนักล่าฝันก็ได้แบ่งกลุ่ม และเริ่มเอาประวัติมาศึกษา โดยมีครูเป็นที่ปรึกษานะครับ แต่ละคนคิดว่าจะแสดงละครอะไร รายการอะไร มาดูกันครับว่าแต่ละกลุ่มเขาเลือกที่จะเล่าเรื่องของไมเคิลอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มแรกนำทีมโดยซานิแอนนิวตี้ทีมาดูกันว่าเขาจะเล่าอย่างไรครับ
ในช่วงเด็กๆเนี่ยเขาจะมีสีผิวที่ค่อนข้างน้ำตาลปานกลางนะคะ แต่ในช่วงเมื่อเริ่มต้นทศวรรษ 1980 สีผิวของเขาก็ดูซีดลง ซีดลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะทำให้สื่อประโคมว่าเขาเนี่ยไปฟอกสีผิว ซึ่งจริงๆแล้วนั้น เขาเป็นโรคด่างขาวนะคะทุกๆคนคะ โครงหน้าของเขานะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดว่าจะเป็นจมูกคางหรือบริเวณหน้าผากนะคะเขาได้ทำการศัลยกรรมเยอะแยะมากมายทำให้หน้าตาของเขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นช่วงๆและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไมเคิลนี่นะคะเขาได้เลี้ยงลิงชิมแปนซีค่ะ
คนคิดว่าเขาเพี้ยนไปแล้วนะคะ
เพี้ยนไปแล้วที่เลี้ยงลิงแบบนี้ แต่เขาก็ได้ออกมาพูดนะคะว่าลิงที่เขาเลี้ยงเนี่ยเก่งมากไม่ว่าจะเป็นเข้าห้องน้ำเองได้หรือว่าดูแลตัวเองเองได้นะคะและในช่วงทัวร์คอนเสิร์ตนี้นะคะมีผู้ชมร่วมถึง 4.4 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะกว่า 4 ปีนะคะเขาได้ขายได้กว่า 200,000 ชุดเลยทีเดียว ก็ นี่แหละค่ะคือชีวประวัติของไมเคิลแจ็คสันในช่วงอัลบั้ม Bad นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กลุ่มที่2แม็กนุกนิกอิกเขาจะเล่ายังไงชมกันเลยครับ
กับรายการสองสาวเมากระจายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีแฟนพันธ์แท้ ของไมเคิลแจ็คสัน เรามาพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะตัวจริงค่ะเชิญพบกับคุณแม็กกี้ค่ะ
รอคิว
คุณแม็กกี้คะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนคุณแม็กลองเล่าถึงตอนนั้นนะคะตอนที่เขามาเมืองไทยครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับแจ็คกี้ก็มาในช่วง 2536 ก็การมาของเขาครั้งนั้นก็มาเปิดอัลบั้ม Dangerous
ค่ะ
ครับเพลงที่เอามาใช้ก็มีอย่างเช่นเพลง Scream หรือเพลง Beat It Billie Jean หรือว่าเพลงดังอย่างYou Are Not Alone ก็คือเอามา ร้องให้คนไทยฟัง
อยากให้คุณแม็ก sample นิดนึงได้ไหมแบบว่าอยากแบบถ้าเป็นแฟนตัวจริงไงก็คือคุณแม็กรู้แน่ๆอยากให้ sample นิดนึงว่าคุณแม็กร้องได้
ใช่ทั้งร้องทั้งเต้นเลยได้ไหมคะ
เชิญ
ภาคบังคับ
มัดมือชกค่ะ
The way you make me feel
ท่าด้วยท่าด้วย
My lonely day I go โดนครูปุ้มด่าแน่ๆ
รายการเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเป็นที่น่าเสียดายจริงๆแล้วมีเรื่องอีกเยอะแยะเลยเนาะคุณแม็กก็สำหรับเราก็ขอบคุณคุณแม็กมากนะคะที่มาให้เกียรติเราในวันนี้เรา
ยังไงก็ มาพบกับพวกเราในรายการสองสาวเมากระจายในอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉัน
กลุ่มที่3ออฟกุญแจซอนอิดจะสนุกหรือไม่ชมกันเลยครับ
เขาบอกว่าเขาชื่อพจมึนค่ะ
เธอมาหาใคร
พี่ฮันต้องการมาพบพี่ไมเคิลแจ็คสันนะคะ
พี่ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
เธอรู้ได้ยังไงเนี่ย
ทำไมฮันจะไม่รู้ ถ้าอีฮันไม่รู้อีฮันไม่มาที่นี่หรอก
เอาพี่มาถูกได้ยังไง
ก่อนอื่นเลยเนี่ย พี่ไมเคิลเนี่ยเป็นบุตรคนที่ 7 ในบรรดา 9 คน พี่น้องมากมาย แต่ชีวิตพี่ไมเคิลช่างเศร้านะ พี่ไมเคิลเนี่ยต้องตกระกำลำบากตั้งแต่เด็กเนื่องจากครอบครัวเป็นชนชั้นแรงงาน พ่อเป็นคนแอฟริกันอเมริกัน แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาต้องมาเจอบิดาของเขา เขาจะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียน
ทำไม
เพราะจากการทารุณกรรมต่างๆ ที่เขาได้รับตั้งแต่ในวัยเด็ก และหลังจากนั้น <laughs> เขาก็ได้ร่วมแจมกับพี่ๆของเขาทั้ง 5 คนรวมตัวกันเป็น The Jackson 5 I'll be there ซึ่งวง Jackson 5 เนี่ยได้เซ็นสัญญากับค่ายโมทาวในปี 1968
ก็เดี๋ยวตามมาแล้วกันนะคะ แล้วก็จะได้รู้ค่ะว่าพี่ไมเคิลน่ะจะอยู่หรือเปล่า
จริงนะ
จ้า ไปเลยค่ะคอมเมนต์วอนไป
เดี๋ยวไมเคิลไหนเนี่ย
ก็พี่ไมเคิลแจ็คสันไงคะ
ตายแล้ว บ้านนี้ไมเคิลยโสธรค่ะ
อ้าวเหรอ
ตายแล้วค่ะหลังนู้นค่ะ
หลังนู้นค่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะรบกวนนะคะ
<laughs>